อีกครั้งกับความยิ่งใหญ่ที่รอคอย เทศบาลเมืองเขาสามยอด ขอเชิญชมการแสดงแสงสีเสียง ประวัติศาสตร์จินตนาการ ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนาราย์มหาราช ร่วมย้อนอดีตรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ขององค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช สัมผัสถึงคุณค่าของโบราณสถาน และร่วมจินตนาการถึงความรุ่งเรืองในอดีตที่หาชมได้ยากท่านจะได้ตื่นตากับพระราชวังแวร์ซายและพระที่นั่งสุทธาสวรรค์จำลอง พร้อมด้วยผู้แสดงกว่า 400 คน ชมความเจริญรุ่งเรืองทางการค้า การเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตกับต่างประเทศ การเลี้ยงรับรองแขกเมือง การปกป้องแผ่นดินไทยจากการล่าอาณานิคมของต่างชาติ และเชิญร่วมรับประทานตกสำรับหวาน ตำรับเท้าทองกีบม้า ตกละ 1,500 บาทพร้อมนำตกกลับบ้าน มีจำนวนจำกัด อย่าลืม 15-22 กุมภาพันธ์ ชาวลพบุรีแต่งไทยเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ ชมการแสดงประวัติศาสตร์จินตนาการ จากเทศบาลเมืองเขาสามยอด ชมฟรีทุกค่ำคืน รอบแรก 19:30 น.และรอบ 2 เวลา 21 น.ตรง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เทศบาลเมืองเขาสามยอด โทร 036 627 377 แล้วพบกันนะคะ